สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับ Teacher ฟางนะคะ วันนี้ Teacher ฟางจะมาเล่านิทานให้เด็กๆฟังนะคะ เรื่องหนูติ๊ตีนะคะ เรื่องมันเป็นยังไงนะเด็กๆ ไปฟังกันเลยค่ะ
เล่นด้วยกันสนุกจัง เราไปเริ่มกันเลย เล่นด้วยกันสนุกจัง ติ๊ดตีมีของเล่นมากมาย แต่เล่นคนเดียว ไม่สนุกเลย เธออยากมาเล่นกับฉันไหมจ๊ะ ติ๊ดตีมีชิงช้าหน้าแกว่งไกวแต่เล่นคนเดียวไม่สนุกเลย เธออยากมาเล่นกับฉันไหมจ๊ะ ติ๊ดตีมีดินสอสีหน้าระบาย แต่เล่นคนเดียวไม่สนุกเลย เธออยากมาเล่นกับฉันไหมจ๊ะ ติ๊ดตีมีลูกบอลเด้งดึง ดึงดัง แต่เล่นคนเดียว ไม่สนุกเลย เธออยากมาเล่นกับฉันไหมจ๊ะ ติ๊ดตีมีจักรยานน่าขี่เหลือเกิน แต่เล่นคนเดียวไม่สนุกเลย เธออยากมาเล่นกับฉันไหมจ๊ะ ติ๊ดตีมีกระบะทรายกว้างใหญ่ น่าเล่น แต่เล่นคนเดียวไม่สนุกเลย เธออยากมาเล่นกับฉันไหมจ๊ะ ติ๊ดตีเธออยากมาเล่นกับพวกเราไหมจ๊ะ อยากจ้า อยากจ้า ฮิฮิฮ่าฮ่า โฮโฮ เล่นด้วยกันสนุกจัง
เด็กๆคะฟังนิทานของ Teacher ฟางแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆต้องรู้จักแบ่งปันสิ่งของของเล่นให้เพื่อนๆด้วยนะคะ เป็นเด็กดีมีน้ำใจนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ Teacher ฟางไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ